ครับผมก็สวัสดีนะนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ออกมาปักเบ็ด ที่หมายคูน้ำ อีกเช่นเคยครับผม ก็ครั้งที่แล้วได้ไป5 โลกว่านะครับ วันนี้เลยกลับมาซ้ำครับ แต่น้ำเยอะนะครับผม มาเช้าฝนตกนะครับ น้ำในคูก็เลยเยอะนะครับ แล้วก็มีปักในน้ำบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ก็เลย เปิดคลิปก่อนนะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็เป็นลูกเขียดนะครับผม ครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวขอตัวเกี่ยวเหยื่อให้เสร็จก่อนครับ ครับผม ตอนนี้ก็ทุ่ม 5 นาทีแล้วนะครับผม ก็ เกี่ยวเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว สักชั่วโมงกว่าๆครับประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยว ออกมาเลาะเบ็ดปักด้วยกันครับผม ตอนนี้ก็คงต้องขอตัวเข้าบ้านไปกินข้าวกินน้ำก่อนครับผม โอเคครับ 2 ทุ่มครึ่งเจอกันครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ 2 ทุ่ม 20นะครับผม ออกมาเลาะเบ็ดปักนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยว เจอกันคันที่มีตัวกินเลยนะครับ ครับผมก็เลาะเบ็ดได้ เกือบ10 คันนะครับนี่ครับ อ๋อ เห็นตัวแวบๆขายปลาหมอใหญ่นะครับ โอ้โหปลาหมอใหญ่จริงๆครับ ยอดครับผมตัวนี้ มี3 นิ้ว ปลาหมอกินเขียดนะครับผม ประเดิมตัวแรกหมานๆครับผม ครับผมเดินมาอีก2 คันก็มาแล้วนะครับ ปลาช่อนตัวแรก นี่ครับผม เรียบร้อยครับ ตัวอ้วนเลยครับผม มาอีก1ตัวครับผม <coughs> เลาะมา20 กว่าคันแล้วนะครับ นี่ครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ น่าจะเป็นที่น้ำขึ้นนะครับผม ก็โอเคมาแต้มที่2มานะครับ ก็3ทั้งปลาหมอนะครับผม ก็เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม ครับผมอีกหนึ่งตัวครับ รู้สึกเหมือนจะเป็นปลาหมอนะครับ คันนี้เมื่อเย็นเกี่ยวจิ้งหรีดไว้นะครับ ใช่ครับปลาหมอครับผม ครับ สายสวยอยู่นะครับ แต้มที่4นะครับ ช่อน2ปลาหมอ2ครับผม ปลาหมอตัวแรกกินเขียดนะครับผมตัวนี้จิ้งหรีดครับผม ครับผมก็มาถึงคันสุดท้ายแล้วนะครับผม มีตัวนะครับ ตัวไม่โตนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรกัดด้วยนะครับ นี่ครับถลอกหมดเลยนะครับ หรือจะโดนตัวใหญ่มาซ้ำก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว เก็บก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหาเดินจับเขียดแถวๆนี้นะครับ แล้วก็เดินย้อนกลับ ไปสักครับผม ครับผมก็กลับมาถึงรถแล้วนะครับ ก็ไม่มีตัวกินเพิ่มนะครับ ได้เป็นปลาช่อนมา2-3ตัวนะครับปลาหมอ2ตัว ปลาหมอไซส์สวยเลยครับ ก็เดี๋ยวพบกันตอนเช้านะครับ ประมาณ 5:30 เดี๋ยวออกมาเก็บเบ็ดปักครับผม ครับผมตอนนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม เจอกัน 5:30 ครับ ครับผม ตอนนี้ก็ 5:40 นะครับ ก็เริ่มแจ้งแล้วนะครับ ออกมาเก็บเบ็ดปักนะครับผม ก็เดี๋ยวจะถ่ายคันที่มีตัวกินเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม ไปครับ ครับผมก็เก็บมาได้3คันนะครับ เจอคันนี้ครับสภาพนะครับผม ไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่าครับ คันก็มีแต่ขี้ตะไคร่นะครับ โอ้โหไม่อยู่ครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับ ครับผมคันนี้ก็ต่อจากคันเมื่อกี้เลยนะครับ โอ้โหสภาพ อุ้ยมีตัวครับ ตัวใหญ่ โอ้ใหญ่ครับ โอ้โห ไซส์โลเลยนะครับ นึกว่าจะไม่มีตัวนะครับเมื่อกี้ ไซส์โล ครับผมก็ นี่ครับไซส์โลเลยนะครับผม 8-9 ขีดนะครับ ได้อยู่ครับตัวนี้ มาแล้วครับแต้มแรก โอเคครับเดี๋ยวขอตัวเก็บให้เสร็จก่อนนะครับ ครับผมก็อีกหนึ่งตัวนะครับ เมื่อกี้เห็นตัวแล้วนะ คันนี้เกี่ยวจิ้งหรีดไว้นะครับเมื่อคืน นี่ครับผม สายปกติปลานะ สายปลาเค็มครับผม ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นคันนี้กันนะครับ สายเข้ามาอ๋อมีตัวครับ นี่ครับ แต้มที่3ครับผม ครับผม คันนี้ในนาข้าว นี่ครับคัน ลองดูตัวมีไหมครับ แบบนี้ไม่รู้ว่างูหรือปลาไหลเลยนะครับ ต้นข้าวพันแต่ไม่มีแล้วเขียดก็ยังอยู่นะแต่ ตายครับผม ครับผมข้างหน้ามีตัวนะครับ กินสายพันธุ์ขึ้นมา เกือบจะถึงปลายคันอีกแล้วนะครับ นี่ครับผมแต้มที่4ครับ เมื่อคืนก็รู้สึกจะได้คัดตัวนะครับคันนี้ ครับผมก็ ผ่านมา2คันครับนี่ครับคันนี้มีตัวครับ นี่ครับผม ก็เอาตัวปลาขึ้นมาก่อนครับ แต้มที่5ครับผม คันนี้กินเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ ครับผมก็เก็บเบ็ดปักเสร็จเรียบร้อยนะครับผม รับเช้าได้มาอีก5ตัวนะครับ ได้ไซส์ใหญ่ เกือบโลมาตัวครับ 8-9 ขีดมีแน่นอนครับผม ก็น้ำในคูขึ้นนะปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็ยังได้ปลาในคูอยู่นะครับ ครับผมถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ